สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วในกิจกรรมการเคลื่อนไหวค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูมีท่าจำนวนสามท่าเหมือนเดิมเลยนะคะให้เด็กๆลองทำดูนะคะท่าที่หนึ่ง นำส้นเท้านะคะแตะไปข้างหน้านะคะสิบครั้ง หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ง่ายใช่ไหมล่ะคะท่าที่สองนำปลายเท้าแตะไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและท่าที่สามนะคะ นำปลายเท้าแตะไปข้างหลังเหมือนเดิมเลยแต่ไขว้กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กิจกรรมวันนี้ง่ายใช่ไหมล่ะคะ และเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปนะคะมาให้ครูดูเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ